ตรงนี้ก็จะเป็นครัวเปิดนะคะ มีพื้นที่กว้างนะคะ สามารถทำเป็นมุมรับประทานอาหารได้อย่างที่เห็นเลยมากจนเกินไป
ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่เลย
สามารถวางโต๊ะทีวีได้
จะเสริมด้วยหินจิ๊กซอว์สีดำนะคะ มีการเซาะร่องผนังโทนสีเป็นโทนสีขาวเทานะคะ จะทำให้บ้านดูมีความ modern แล้วก็มีมิติมากๆเลยค่ะ
ด้านหลังนะคะก็ยังมีประตูบานเลื่อนนะคะ ที่สามารถเปิดรับลมได้ ห้องนี้ก็จะดูไม่อึดอัด แล้วก็อากาศถ่ายเทค่ะ338 Home Tour สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้ำทิพย์เช่นเคยนะคะ น้ำทิพย์พาทุกท่านมา home tour บ้านพัก 1 ชั้นสไตล์ Contemporary นะคะ สถานที่ก่อสร้างอยู่ที่อำเภอปทุมราชวงศานะคะ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ภายนอกและภายในจะเป็นยังไงตามทิพย์ไปชมกันเลยค่ะ มาชมภายนอกกันก่อนเลยนะคะ การตกแต่งจะเสริมด้วยหินจิ๊กซอว์สีดำนะคะ มีการเซาะร่องผนังโทนสีเป็นโทนสีขาวเทานะคะ จะทำให้บ้านดูมีความ modern แล้วก็มีมิติมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะไปภายในนะคะ ตัวบ้านนี้ก็จะยกสูงจากพื้นมา 1 เมตรเนาะ ประตูนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบสแตนเลส เป็นกระจกหรือว่าเป็นไม้ แต่เจ้าของบ้านเลือกเป็นไม้นะคะ เข้ามาภายในกันค่ะ ภายในนะคะจะมีฟังก์ชันทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ แล้วก็มีมุมห้องรับแขกค่ะ มาชมห้องรับแขกกัน ด้านหลังนะคะ ก็ยังมีประตูบานเลื่อนนะคะ ที่สามารถเปิดรับลมได้ ห้องนี้ก็จะดูไม่อึดอัด แล้วก็อากาศถ่ายเทค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ซึ่งจะมีห้องน้ำภายในตัวนะคะ ไปดูอีกฝั่งกันเลย อีกฝั่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมี 2 ห้องนอนเล็ก แล้วก็มีห้องน้ำรวม เราไปชมห้องนอนเล็กกัน มีขนาดที่พอเหมาะนะคะ ไม่เล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไป สามารถวางโต๊ะทีวีได้ค่ะ ออกมาเป็นห้องน้ำรวม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวเปิดรูปทรงตัว L สวยงามมากเลยค่ะ มีพื้นที่กว้างนะคะ สามารถทำเป็นมุมรับประทานอาหารได้อย่างที่เห็นเลย ราวกันตกหรือราวบันไดนะคะ เราใช้เป็นเหล็กกล่องทาสีดำค่ะ ทั้งหลังเลยจะสังเกตตั้งแต่หน้าบ้านนะคะ จนถึงหลังบ้าน
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ home tour ในวันนี้ทุกจุดทุกท่านได้ชม ถูกออกแบบจากสถาปนิกแล้วก็วิศวกรของเรานะคะ ร่วมกับเจ้าของบ้านค่ะ เจ้าของบ้านมีสิทธิ์ในการเลือกสรรวัสดุนะคะ ยี่ห้อต่างๆ อันนี้จะตรงตามความต้องการของเจ้าของบ้านแน่นอนค่ะ คลิปหน้าทิพย์จะพาไป home tour บ้านหลังไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ